5 4 3 2 สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้ผม Phuwin อินทราศรีนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ กับการ แกะกล่องนะฮะ ซิงเกิลเพลงและก็ photobook นะครับอัลบั้ม High Tension นะครับ ตอนแรกผมกะว่า จะเปิดพร้อมกับ อัลบั้ม เชียงใหม่ 106 ของ CGM48 แต่ของยัง ไม่ได้ส่งเลยนะฮะก็มาแต่ของ BNK นะครับ High Tension ก็ผมสั่งไปอย่างละ 1 ชุด CD 1 ชุด แล้วก็ photobook อีก 1 ชุด นะครับสำหรับ High Tension ส่วนของเชียงใหม่ 106 ก็เหมือนกัน สั่ง DVD เพลงเนาะอัลบั้มซิงเกิล1แผ่น แล้วก็ photobook อีก 1 แผ่นนะครับก็ไม่ให้เสียเวลา แกะกล่องเลยดีกว่านะฮะ ก็ โดยรวมนะครับแพ็คกล่องมา นี่ด้านข้าง ซ้ำซ้ำซ้ำนะฮะซ้ำไป แปะซ้ำซ้ำเลย โอเค ก็แกะกันเลย ตึ๊บ รอนานมากครับ กว่าของจะมา แล้วก็มาเจอสถานการณ์โควิดนี้อีก โอ้โห ยิ่งรอนานกันเข้าไปใหญ่เลย นะฮะ ปึ๊บ และทำให้งานของน้องๆก็เลื่อนออกไปอีก งานจับมือเราก็ไม่ได้จับ นี่ ห่อ โอ้โห อันนี้ห่อของ ซิงเกิลเพลงนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น photo โอ้โห พร้อมกับ music card ข้างใน บางมาก photo แกะ DVD เพลงก่อนแล้วกัน CD เพลง แล้วค่อยตามด้วยเนาะ photobook ตึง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  หีบห่อ ก็ ห่อมาแบบหลวมๆนะครับ เหมือนตอนที่ดูเมื่อกี้ อึ๊บอึ๊บ แน่นหนาเลยครับผม อึ๊บ ตืดตืด ตืดโอ้โห สมกับการรอคอยไหมใส่เก็บไป ปึ๊บ แพ็กเกจ ว้าว จัดว่า ดีงาม ไม่บุบสลาย โอ้ย สวยเนาะ ดูครับ ด้านหลัง นี่โฟลเดอร์น่ารักน่ารัก เราก็จะแกะแบบ ถนอมถนอมหน่อยแล้วกันตึ๊ด ตึ๊ด กรีดเข้าเนื้อหน่อ ร้องไห้กันเลยทีเดียว เลื่อนมา ง่ายเสียง นะฮะ ปก โอ้โหเหมือนกับปกนอกเลยนะครับผมเอ้ยไม่เหมือน ปกในอันนี้ปก CD นะครับแล้วก็อันนี้คือปก นอก คนละโพสท่านะครับคนละโพส ด้านหลัง ก็จะเป็น เนื้อเพลงเอ้ยไม่ใช่สิเป็น เพลง list เพลงแล้วก็ที่คนแต่งนะฮะ นี่น้ำหนึ่ง สวยงาม แผ่นนะครับซิงเกิล High Tension ซิงเกิลที่8ซิงเกิลที่8ตรงนี้ก็เป็นรูป แยกออกไป แยกไปก่อน ปกหลัง ไม่มีอะไร ปกเฉยๆเลย แล้วก็อัลบั้ม ปก นอก น้ำหนึ่งนะครับ นี่ฟอนต์เชือปลาง กระดาษรู้สึกจะบางลงนะ เนื้อมันจะบางๆหน่อยแล้วก็แต่ปริ้นสีโอเคเลย คมชัดเลย นะผังองค์กรนะจ๊ะ ปึ๊บสมาชิก นี่เจนนี่ครูแก้วโมบาย มิวสิก น้ำใสคุณไข่มุกนี่น้องอ้อนโอ้ยน่ารักคิดถึงจังเลยอยากไปจับมือแล้วปูเป้นะครับมายู จีจี้ตาหวานน้องเนยนะฮะข้างหลัง ก็จะเป็น เนื้อเพลง นะครับ High Tension โดดดิดง จากใจผู้สาวคนนี้ หมดแล้ว ไม่ได้มาเป็นเหมือนสมัย Beginner เนาะที่แบบว่า เป็นรูปคนยาวๆต่อกัน โอเค CD ก็ไม่มีอะไรมากครับ REVIW เร็วๆ ไปกันแบบเร็วๆ นะ โอเค ต่อไปมา photo กัน นะจ๊ะ photobook แกะเลย ห่อซะเหมือนกับแบบโกรธใครมา โดดิดง โดดิดงโดดิโดดิโดดิดง เราไม่มีหรอกครับ10แผ่น20แผ่น ไม่มีตังค์ ซื้อ1แผ่น1เล่มนี่แหละ สะสม ที่เหลือก็ค่อยไปซื้อเก็บเอา จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ เพราะยังไงซะเราก็เก็บกันอย่างละ1อยู่แล้ว นะครับ เอาตังส่วนที่ซื้อซิงเกิลเนี่ย ไปซื้อ รูปจากพ่อค้าเลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะไม่ต้องกาชาเยอะ อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บโอ้ หนังสือจ้า ห่อมาแบบยับยับเลย ด้านหลัง คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับ CD เลย หน้าปก อ้าวคนละปกด้วยแฮะ เฮ้ย คนละแอคคนละแอคปกในก็คนละแอค มาต่อ โอเค สังหารเลยแล้วกัน จุ๊บ ช่วย High Tension นี่ โอ้ มีวิบวับด้วย เหมือนกระดาษสมัยเราเรียนเลยแฮะ ทำไมมันเน้นประหยัดจัง การตัด ตก ก็ โอเคอยู่ มียับนิดหน่อย music card ก็เป็นชุด แล้วก็โค้ดเอาไปใส่เพลง นี่ High Tension High Tension ชุบ ผังองค์กรเหมือนปก CD เลย นี่น้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง อันนี้เป็นเพลง หน้าแรกไปหน้าซ้ายก็จะเป็นเนื้อเพลงนะฮะ High Tension พิมพ์ก็โอเคอยู่นะคมอยู่สีใช้ได้ โอ้โหเจนิดนะครับนี่ น้องเนย เจนิดน้องเนย ปึ๊บ เชอปราง มันจะมีซ้ำเหมือนกับไอตอน 77ไหมอ่ะ กลัวจังเลย เฮ้ยแต่ปิ้นคมสีสันสดใสเนี่ยอย่างน้องมินิ นี่พี่เชอร์โอเคนะเว้ยน้องออนน้องออน ออน น่ารัก ตาหวานนี่อยู่คู่กันเลย Official ตั้งใจแน่นอน ก็เป็น เพลงโดดีดงนะครับเนื้อเพลงไปกันอย่างเร็วๆจากใจผู้สาวนี่หน้าเดียวอยู่ โมบายเลยอยู่ข้างๆกันเลย กระดาษ เนื้อแข็งอยู่โอเคอยู่ ผิวสัมผัส มันไอเหนียวๆหน่อยน่าจะเป็นการไอเคลือบของหมึกอะเนาะ หูแก้ว น้องเจน ไข่มุก จีจี้ สวยสวยสวย ปูเป้ ใช้ได้เลยครับบอส นี่ <laughs> Don't cry น้ำใส นะจ๊ะ ฟอนต์ นัทธิชา มายู ยอมจริงๆแล้วก็เป็น โปรดิวเซอร์อะไรทุกอย่างหมดละ แค่เนี้ย ตืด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 โอเคอยู่โอเคอยู่มันก็ได้มาพร้อมกับ music card อะเนาะ โอเค มา เมื่อกี้ เรามาดูรูปลุ้นกาชากันดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆเสื้อสีแดง น่าจะเป็นคุณไข่ละมั้ง <laughs> ไม่น่าดู โอเคมา ลุ้นกันดีกว่าเร็วๆไปกันเร็วๆเลยมีแค่2อันอย่าพูดเยอะ3 2 1มับ ชิบชวิงนี่ไข่มุก โอ้ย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 สะท้อนไฟ แน่ไข่มุก น่ารักอยู่ผมแดงเลย น้องผมแดงกว่าใคร มีไหม อยากได้รูปแถมเหมือนคนอื่นเขาบ้างอะ <laughs> ไข่มุกคุณไข่คุณไข่ ตืดตืดตืด นี่ น่ารักอยู่ อันนี้คือในส่วนของ อัลบั้มรูปนะจ๊ะ เรามาดูที่ ของ CD กันบ้าง เอา กระดาษ เอากระดาษออกก่อน จะได้เห็นชัดๆไปเลย เป็นไร มาลุ้นกัน3 2 1เฮ้ยสุ น้ำใส จริง รูป MV ได้ของน้ำใส อยากได้ออนจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็ถือว่าลุ้นกาชาไปนี่ BNK อะไรนะ นะจ๊ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องของ อัลบั้ม High Tension ก็ประมาณนี้นะครับคุณภาพสินค้า เนาะ350 350 เป็นยังไงกันบ้างนะครับส่วนตัวก็ผมก็ โอเคอะ ได้รูปคุณไข่มาก็ยังดี กับคุณน้ำใส นะฮะ ก็คลิปนี้ อาจจะยาวไปนิดๆนิดหน่อยนะครับก็ ไว้รออีกเซตหนึ่งนะครับก็คือ CGM48 ในซิงเกิล กับ photobook เหมือนกันอย่างเงี้ยแหละนะครับก็มาเมื่อไหร่ก็จะถ่าย REVIW ให้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เทปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสามารถย้อนไปดูในวิดีโอเก่าๆได้นะครับเป็นภาพบรรยากาศของ น้องๆนะครับ CGM และ BNK ได้นะครับช่วงนี้ เนาะก็สถานการณ์โควิด ทำให้หลายๆงานเลื่อนออกไปนะครับก็ยังไงซะ สักวันหนึ่ง เร็วๆนี้แหละ ก็จะได้กลับมาเจอน้องๆนะครับผมขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะ REVIW กันบ้านๆเนี่ยแหละสบายๆไปก็ละบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนี่ คุณไข่ จุ๊บๆ